พูดเรื่องการฉีดยานะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการ demonstrate แต่ว่าจะมีวิดีโอคลิปให้ดูนิดหน่อยนะครับ การฉีดยาก็จะเริ่มต้นด้วย intradermal injection อันนี้เข้าใจว่าทุกคนน่าจะทำได้ค่อนข้างคล่องพอสมควรนะครับ <coughs> point ของการฉีด intradermal ที่หนึ่งก็คือ syringe ที่ใช้จะต้องใช้ขนาดเล็กนะครับ ปกติเรามักจะใช้ tuberculin syringe ซึ่งไซส์ที่ใช้เนี่ยก็คือ syringe ขนาด1 cc นะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี อันที่ 2 เข็มที่ใช้นะครับ จะเป็นเข็มที่เบอร์เล็กที่สุดก็คือประมาณเบอร์ 26 นะฮะ ความยาวของเข็มประมาณ1เซนติเมตร ความยาวของเข็มนี่ไม่ต้องจำ จำแต่เบอร์เข็มที่ใช้ก็พอ ถ้ามีให้เลือกหมอก็ใช้เข็มเบอร์เล็กที่สุด เพราะว่ามันจะสั้นนะครับ การเลือกตำแหน่งฉีดยา intradermal ปกติแล้วมีไม่กี่ตำแหน่งที่เราจะใช้นะครับ ส่วนใหญ่เรามักจะใช้ท้องแขนสำหรับฉีด intradermal เพราะ intradermal เนี่ย เป็นลักษณะการฉีดยาซึ่งไม่ได้ใช้กันมากในชีวิตประจำวันที่ใช้ก็คือใช้สำหรับฉีด BCG หรือว่าฉีด tuberculin test นะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ท้องแขนถ้าจะฉีด tuberculin test หรือว่าถ้าในคำสั่งของข้อสอบบอกให้ฉีด BCG ก็ฉีดที่ต้นแขนหรือสะโพกก็ได้ นะ วิธีการปฏิบัติในการฉีด intradermal นะครับที่สำคัญที่สุดอันที่หนึ่งก็คือ ก่อนจะฉีดยาเนี่ย ถ้ามีเวลาพอนอกจากต้องแนะนำตัวว่าเป็นใครจะมาทำอะไร ตามปกติในการสอบ OSCE นะอันที่สองก็คือจะต้องเช็คเสมอว่ายาที่เราใช้ เป็นยาตัวเดียวกับที่เราต้องการจะฉีดหรือเปล่า เช็ควันหมดอายุด้วยนะฮะอันนี้เป็น point สำคัญก่อนที่จะฉีดยาคนไข้ เริ่มต้นก็คือการทำความสะอาดผิวหนัง ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% clean ผิวหนังไปบริเวณกว้างประมาณ 3 นิ้วนะฮะก็ เช็ดแล้วก็วนออกนะอันที่ 2 ก็คือ ใช้หัวแม่มือและนิ้วชี้ fix ผิวหนังให้ตึงนะฮะไม่ต้องหยิบผิวหนังหรือไม่ต้องจับผิวหนังยกขึ้นมานะฮะใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้ fix ผิวหนังนะครับ อันที่ 2 ก็คือเวลาจะแทงเข็มเนี่ยให้ รอยตัดของปลายเข็มหงายขึ้นนะฮะแทงเข็มเข้าไปในผิวหนัง เวลาแทงเข็มเนี่ยหมออาจจะแทงเข็มให้ราบไปกับผิวหนังก็ได้ หรือว่าใช้ทำมุมประมาณสัก 5-10 องศานะฮะแล้วก็แทงเข้าไปนิดเดียวก็คือประมาณสัก 2-3 มิลลิเมตรนะฮะเสร็จแล้วไม่ต้อง draw ยานะครับ ฉีดยาเข้าไปได้เลย ถ้ามันอยู่ชั้น intradermal จริง หลังจากยาเข้าไปใต้ผิวหนังก็จะเห็นว่ามีตุ่มนูนขึ้นมาแสดงว่ายานี้เข้าไปใน intradermal ถ้าไม่มีตุ่มนูนก็แปลว่าเราฉีดลึกเกินไป step สุดท้ายก็คือดึงเข็มฉีดยาออกแล้วก็ใช้สำลีแห้งกดไว้นะครับ อันนี้เป็นการฉีด intradermal ซึ่งเข้าใจว่าในข้อสอบไม่น่าจะมี intradermal เนื่องจากเตรียมยากนะฮะ อันนี้ก็เรียนเอาไว้กันเหนียวนะครับ ข้อสังเกตสำคัญของ intradermal ก็คือใช้ยาปริมาณน้อย เพราะฉะนั้นยาที่ฉีดเนี่ยไม่ควรเกิน 0.5 หรือว่า1 cc นะฮะ ต้องทำความสะอาดขวดยาแล้วก็ผิวหนังก่อน รวมทั้งเช็คยาด้วยว่า expire หรือเปล่านะครับ ความลึกของการแทงก็คือประมาณสัก 2 มิลลิเมตรนะฮะ องศาในการแทงอาจจะ แทงเข็มเข้าไปขนานกับผิวหนัง หรือว่าทำมุมประมาณไม่เกิน 10 องศานะครับ ฉีดเสร็จต้องดูว่ามีรอยนูนขึ้นมาหรือเปล่านะครับ พอถอนเข็มแล้วจะต้องกดผิวหนังด้วยสำลีแห้งเสมอนะครับ แล้วก็เวลาจะฉีดก็ต้องดูว่าเบอร์และความยาวของเข็ม proper หรือเปล่า ก็ใช้เข็มเบอร์เล็กที่สุด ความยาวประมาณไม่เกิน1เซนติเมตรนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเวลาฉีดยาจะต้องหันรอยตัด ของเข็มเข้าหาผิวหนังนะครับ ต่อไปจะเป็น subcutaneous injection อันนี้เดี๋ยวจะมีวิดีโอคลิปให้ดูนะครับ การฉีดยา subcutaneous อันที่หนึ่งก็คือการเลือกกระบอกฉีดยา กระบอกฉีดยานี้แล้วแต่ปริมาณยาว่าจะฉีดมากหรือน้อย ปกติแล้ว subcutaneous เรามักจะใช้ ฉีดยาที่ปริมาณยาไม่เกิน1 cc หรืออย่างมากไม่เกิน2 cc นะ เพราะฉะนั้นใช้ syringe ที่มี ขนาด3 cc ก็น่าจะพอนะครับ อันที่ 2 ก็คือเข็มที่ใช้นะฮะ เข็มที่ใช้เนี่ยใช้เบอร์ 23 24 หรือ 25 ก็ได้ ความยาวของเข็มประมาณ 1 นิ้ว ปกติเราจะใช้เบอร์ 25 นะฮะ เพราะเบอร์ 25 เนี่ยยาวประมาณ 1 นิ้ว ไม่ควรใช้เข็มเบอร์ใหญ่จนเกินไป เช่นเบอร์ 20 ไม่ควรใช้นะฮะ อันนี้ตำแหน่งที่จะฉีดยาเข้าใต้ผิวหนังจริงๆก็มีหลายตำแหน่งแต่ตำแหน่งที่ common ที่สุดที่เราใช้กันก็คือบริเวณ subcutaneous tissue ที่อยู่เหนือ deltoid muscle นะฮะ ตำแหน่งที่ฉีดก็คือต่ำจากหัวไหล่ประมาณ 1-2 นิ้วนะครับ หรืออาจจะฉีดบริเวณสะโพกก็ได้ บริเวณสะโพก ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ใช้ฉีดได้ หรือว่าฉีดบริเวณหน้าท้องก็ได้นะฮะ แต่ถ้าออกข้อสอบจริงๆ ก็น่าจะฉีดที่เดลตอยหรือว่าบริเวณสะโพกนะฮะ นี่ขั้นตอนในการปฏิบัติก็เหมือนกัน ก็คือทำความสะอาดผิวหนังซะก่อน อันที่ 2 เนื่องจาก วิธีการนี้เป็นการฉีดยา subcutaneous เพราะฉะนั้นจะต้องใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ดึงผิวหนังขึ้นมานะครับ ให้ subcutaneous นูนขึ้นมา และเวลาแทงเข็ม ห้ามแทง 90 องศานะครับ เราใช้มุมที่แทงเข็มก็คือประมาณ 45-60 องศานะฮะ ประมาณนี้แต่ไม่ใช่ 90 องศานะครับ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือต้องหันปลายหน้าตัดของเข็มขึ้นข้างบนนะครับ เมื่อแทงเข็มเข้าไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งฉีดนะครับ จะต้องดึงลูกสูบออก เพื่อทดสอบว่าปลายเข็มไม่ได้อยู่ใน blood vessel ถ้าไม่มีเลือดเข้ามาจึงจะแทงได้นะครับ เมื่อฉีดยาหมดแล้ว ดึงเข็มฉีดยาออก แล้วก็กดตำแหน่งที่แทงเข็มนะฮะ หลังจากนั้นให้คลึงตำแหน่งที่ฉีดยาเพื่อให้ยากระจายนะฮะ ที่เป็นตัวหนาเนี่ยคือ point ที่สำคัญของการฉีดยา subcutaneous ข้อสังเกตของ subcutaneous injection นะครับ ใช้ยาฉีดปริมาณน้อยนะครับ ต้องทำความสะอาดขวดยาแล้วก็ผิวหนังนะฮะ ต้องใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จับยกผิวหนังขึ้นมานะครับ ในการแทงเข็มห้ามแทง 90 องศานะครับ ต้องใช้องศาในการแทงคือประมาณ 45-60 องศา หลังจากแทงเข็มเข้าไปจะต้อง draw หลอดฉีดยาทุกครั้งเพื่อดูว่าเข็มไม่ได้อยู่ใน blood vessel นะครับ หลังจากถอนเข็มออกมาจะต้องกดผิวหนัง คลึงด้วยนะครับ นี่ข้อสังเกตอีก 2 อันก็คือ เบอร์ของเข็มนะใช้เข็มเบอร์เล็ก เช่นเบอร์ 25 หรือ 24 ก็ได้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการหันรอยตัดของเข็มเข้าหาผิวหนัง เดี๋ยวจะให้ดู ตัวอย่าง subcutaneous นะครับ
โอ้คนเก่งเนาะเห็นหน่อยก็จะมาเป็นพยาบาลเหมือนตาเนี่ย
อันนี้ฉีด deltoid นะครับ
ต้องเก่ง มันจะเจ็บ
เดี๋ยวนะคนเก่งนะเจ้า
อันนี้คือ acromion process ก็ตำแหน่งที่ฉีดก็ประมาณสัก
ยัง
1
อ๋อ
ได้ฉีดเลยลูก
นิ้ว
ใส่มาตรงนี้บอก
ต่ำลงมา
เดี๋ยวนะคนเก่ง อะไรนะเจ้า
เราแป๊บเดียว
เห็นว่าเขาต้องยกผิวหนังขึ้นนะครับ
น้อยเดียวนะลุงนะ
แป๊บเดียวก็เสร็จ
แล้วก็แทงเข็มประมาณ
เสร็จแล้วนะคะคุณป้าเอาเข็มออกแล้วนะเจ้า
45-60 องศา
เดียวจิ๊ดเดียวเองลูก
คุณป้าเอาเข็มออกแล้วนะ
รอเพื่อให้แน่ใจว่า
เดียวจิ๊ดเดียว
โอเก่งค่ะเป็นนักเรียน
ไม่เข้าไปใน blood vessel แล้วก็
โรงเรียนไหนจ้าเนี่ย
ฉีดยาเข้าไป
นักเรียนโรงเรียนไหนคะ
ถอนเข็มแล้วก็กดด้วยสำลีแล้วก็คลึงนะครับ
โอ้คนเก่งเนาะเห็นหน่อย ก็จะมาเป็นพยาบาลเหมือนตาเนี่ย
โอเค อันนี้คือ sub-Q นะครับ อันต่อไปคือ IM IM เนี่ยน่าจะเป็นอันที่ most likely ที่จะออกสอบมากที่สุด เพราะว่ามี point สำคัญค่อนข้างเยอะ อันนี้ ก็ตั้งใจดูให้ดีนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการเลือกกระบอกฉีดยาขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ปริมาณยาที่ฉีดได้ตั้งแต่ขนาด syringe 3 cc 5 cc หรือ 10 cc นะครับ เข็มที่ใช้เรามักจะใช้เบอร์ 24 นะฮะเบอร์ 24 ความยาวไม่ต้องจำนะครับ เพราะว่าเข็มฉีดยาในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่แต่ละเบอร์มีความยาวแค่ความยาวเดียวนะครับ ตำแหน่งที่ฉีดมีความสำคัญขึ้นอยู่กับข้อสอบว่าฉีดเด็กหรือผู้ใหญ่ ผมเอาผู้ใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะฉีดได้ที่หัวไหล่หรือสะโพกก็ได้ ตำแหน่งที่ฉีดที่หัวไหล่ก็คือบริเวณกล้ามเนื้อเดลตอยนะครับ ประมาณ 1-2 นิ้วต่ำกว่า acromion process นะครับ ก็คืออยู่บริเวณสีแดงนี้นะอันนี้คือฉีดเดลตอย อันนี้ถ้าจะฉีดที่สะโพกนะครับ ฉีดที่สะโพกเนี่ย จริงๆให้คนไข้นอนคว่ำเฉยๆก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องตะแคงซ้ายหรือขวานะครับ บริเวณที่สำคัญที่เราจะต้องดูก็คืออันที่ 1 จะต้องมองหา anterior superior iliac spine อันที่ 2 จะต้องมองหา iliac crest นะครับ ใช้ปลายนิ้วชี้วางที่ anterior superior iliac spine และนิ้วกลางอยู่ที่ iliac crest มันจะได้รูปบริเวณรูปตัว V นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่สามารถจะฉีดได้ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าคนไข้นอนคว่ำให้แบ่ง Muscle บริเวณ buttock คนไข้ออกเป็น 4 ส่วนนะครับ โดยใช้ขอบเขตด้านบนก็คือ iliac crest ขอบเขตด้านล่างก็คือ gluteal fold แล้วก็ แบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งขวางนะครับ ใช้ upper outer quadrant เป็นบริเวณที่ฉีดนะอันนี้เป็นการฉีดสำหรับผู้ใหญ่ deltoid ก็ได้ หรือว่าสะโพกก็ได้ เด็กก็ฉีดได้เหมือนกัน ยกเว้นเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปี ถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปี เรามักจะนิยมฉีดบริเวณ หน้าขาหรือว่าด้านข้างๆของขานะในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 1 ปีเนี่ย มักจะฉีดบริเวณหน้าขาคืออาจจะฉีดที่บริเวณ muscle ซึ่งชื่อ rectus femoris หรือว่า vastus lateralis ก็ได้นะฮะวิธีก็คือ ให้เด็กนอนหงายนะฮะแล้วก็หมอก็ จับกล้ามเนื้อบริเวณ lateral ของ thigh ของเด็กนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนแล้วก็ฉีดบริเวณรอยต่อของ upper กับ middle third นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฉีดบริเวณหน้าขา ก็ใช้กล้ามเนื้อ rectus femoris ใช้บริเวณรอยต่อของ upper one third กับ middle third นะครับ ทีนี้ขั้นตอนก็ทำความสะอาดผิวหนังเช่นเดียวกันนะฮะใช้สำลีชุ่มแอลกอฮอล์ paint บริเวณผิวหนังเป็นบริเวณกว้างประมาณสัก 3 นิ้ว พอยที่สำคัญก็คือในการฉีด มัสIM intramuscular ปลายเข็มจะต้องทำมุม 90 องศากับผิวหนังนะแล้วก็แทงให้สุดเข็มนะครับ เมื่อเข็มเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อแล้วให้ draw กระบอกฉีดยาเพื่อทดสอบว่าปลายเข็มไม่ได้อยู่ใน blood vessel ฉีดยาเข้าไปช้าๆนะครับ พอดึงเข็มออกใช้สำลีกดไว้ แล้วก็คลึงเบาๆนะครับ นะข้อสังเกตที่สำคัญก็คืออันที่หนึ่งจะต้องทำความสะอาดขวดยาและผิวหนัง ดูวันหมดอายุของยาด้วยนะครับ หาตำแหน่งที่ถูกต้อง ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะฉีด deltoid หรือว่าฉีดบริเวณ gluteal muscle นะฮะถ้าเป็นเด็กเล็กอายุต่ำกว่า1ปี ก็ฉีดบริเวณ หน้าขาด้านข้างนะครับ ใช้องศาในการแทงก็คือ 90 องศา แทงเข็มเสร็จให้ draw หลอดฉีดยา เพื่อทดสอบว่าเข็มไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดนะครับ หลังจากฉีดเสร็จถอนเข็มออกใช้สำลีแห้งกดบริเวณที่ฉีดแล้วก็คลึงไว้นะครับ จะให้ดูตัวอย่าง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ โอ้เก่งจังเก่งเออเก่งเก่งเก่ง เก่ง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 เออเออเก่งเก่งละ จ้าจ้าจ้า เก่งแล้วค่ะโอ้ตายละ
อันนี้เป็นการฉีดบริเวณสะโพกนะครับ
จ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่รถติดกันนะแม่นะอย่างนี้อยู่ท่านี้เลยนะคุณแม่
แป๊บเดียว
ตำแหน่งที่เราหาก็คือ anterior superior iliac spine กับ iliac crest นะครับ แล้วก็มันก็จะได้ area ซึ่งเป็นตัว V บริเวณนี้ หรือว่าหมออาจจะแบ่ง iliac crest กับ gluteal fold และแบ่ง
พ่อโทรมาเหรอ
4 ใช้ upper outer quadrant นะครับ
อ่า โอ้อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเนาะ เยอะแยะเลยเออ ไหนอ่ะน้องชอบป่ะ เออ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 ดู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 ไว้ดูเออสวยไหม เออน้องพลอยชอบเดี๋ยวไปไว้บ้านเราเนาะดีไหมคะ
นะแล้วก็ปรับ 90 องศานะครับ
เออนิดเดียว
เสร็จแล้ว draw นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเข็มไม่ได้อยู่ใน blood vessel แล้วก็ฉีดถอนเข็มออกใช้สำลีกดและคลึงไว้นะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ
สุดท้ายก็เป็น IV IV นี่ก็คิดว่าไม่น่าจะออกข้อสอบเพราะว่าเตรียมยากนะครับ ในการฉีด IV สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือเข็มฉีดยานะครับ แล้วก็จริงๆในข้อสอบถ้าออกจริงๆก็น่าจะมี scalp vein ให้ เพราะว่าเรามักจะไม่ใช้เข็มฉีดเข้าไปใน blood vessel โดยตรงนะครับ ใช้กระบอกฉีดยาที่เหมาะสมก็คือประมาณ 3-10 cc แล้วแต่ปริมาณยาที่จะฉีด จะต้องมีtourniquet สำหรับรัดแขน แล้วก็ใส่ถุงมือนะครับ ขั้นตอนก็เหมือนกันนะฮะ เนื่องจากอันนี้เป็นการฉีด IV เพราะฉะนั้นจะต้องมีขั้นตอนการล้างมือด้วยนะครับ ให้เหยียดแขนคนไข้ให้ตรง เลือกตำแหน่งที่จะแทงเข็ม ส่วนใหญ่ก็จะฉีดบริเวณข้อพับนะครับ ใช้tourniquet รัดบริเวณเหนือที่จะฉีดประมาณ 1-1.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดโดยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70%เสร็จแล้วก็แทง scalp vein เข้าไปนะครับ พอเห็นเลือดไหลเข้ามาใน scalp vein เราก็ค่อยๆฉีดยาเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วพอฉีดยาหมดก็ดึง scalp vein ออกใช้สำลีแห้งกดไว้นะครับ ข้อสังเกตที่สำคัญก็คือ อันที่หนึ่งก็คือตรวจสอบชนิดยาดูวันหมดอายุ อันนี้ไม่ว่าจะฉีดยาอะไรก็ต้องดูเสมอนะครับทำความสะอาดขวดยาทำความผิวหนังนะครับ ไม่ควรใช้เข็มฉีดเข้าไปในหลอดเลือดโดยตรงนะฮะ ควรจะใช้ scalp vein หรือ Medicut ที่ต่อกับ three way stopcock นะครับ ยกเว้นว่าท่านในข้อสอบไม่ได้เตรียมให้ก็อาจจะฉีด directly ได้นะครับ แล้วก็พอปักเข็มเข้าไปแล้วก็ต้อง draw ยาเพื่อดูว่าเข็มอยู่ในหลอดเลือดหรือเปล่า ในกรณีที่ไม่ได้ใช้ scalp vein แต่เกิดใช้ scalp vein มันก็จะเห็นเลือดไหลเข้าไปใน scalp vein อย่างชัดเจนนะฮะ หลังจากถอนเข็มแล้วก็ใช้สำลีแห้งกดไว้นะครับ ครับ เข้าใจว่าน่าจะหมดแล้วสำหรับวิธีการฉีดยา มีใครมีคำถามบ้าง
ระหว่างอาจารย์สนิทลงไปหรือว่ารอคำถามนะคะ